มาในรูปแบบเดิมแต่ไม่ใช่คันเดิมนะคะ วันนี้กับ Mazda CX-5 นะคะ คันนี้มาติดตั้งในสเปคRAM 8 ROM 128 CPU 8 core ถึง 2 ตัวเหมือนเดิมนะคะ ซึ่งก็มาพร้อมกับหน้ากากตรงรุ่น ปลั๊กตรงรุ่น แล้วก็กล่อง CAN bus นะคะ เพื่อเป็นการ ควบคุมการทำงานจากโรงงานเดิมเนี่ยให้ใช้กับรถได้ปกติเหมือนเดิมถ้าเราเปลี่ยนจอไป เช่น control พวงมาลัยก็จะสามารถใช้งานได้นะคะ เพราะว่าเราจะใส่เป็นกล่องตรงรุ่นปลั๊กตรงรุ่นเข้าไปนะคะ อันนี้ก็จะเป็นในส่วนของกล้องที่มากับรถก็ยังจะใช้งานได้ แล้วก็เปิดประตูแจ้งเตือนซ้ายขวา ใช้งานได้เหมือนเดิมเลย เหมือนออกจากศูนย์เหมือนเดิมเลยนะคะ
Wow.
แอปพลิเคชันต่างๆ ทางร้านก็จะลงไว้ให้ลูกค้าแล้ว ทีวีออนไลน์ YouTube Premium นะคะ หรือว่าลูกค้าอยากดาวน์โหลดแอปพลิเคชันต่างๆ เพิ่มได้ก็ใน Play Store เลย ใส่ Gmail เข้าไปโหลดแอปได้ทั่วไปเลยนะคะ ได้ทุกแอปเลย ค่อนข้างใช้งานง่ายค่ะ เหมือนโทรศัพท์มือถือเหมือนแท็บเล็ตทั่วไปเลยนะคะ ในส่วนของทีวีออนไลน์ก็ สามารถรับชมได้ ทุกช่องเลยนะคะ ตลอดการเดินทางเลยไม่มีพลาดเลยค่ะ ช่อง 3 ช่อง 5 ช่อง 7 ช่อง 9 นี่ไม่มีกระตุกเลยนะคะ อันนี้ก็จะเป็นในส่วนของYouTube Premium ที่ทางร้านของเราลงไปให้นะคะ ก็คือ เป็น YouTube ที่ไม่มีโฆษณา ไม่ต้องเสียรายเดือนนะคะ อันนี้จะเป็น GPS นำทางตัวนี้บอกเลยว่าค่อนข้างแม่นยำค่ะ สามารถสั่งงานด้วยเสียงก็ได้ หรือว่า สะดวกที่จะพิมพ์ก็ได้ใช้งานได้เหมือนกันเลย การประมวลผล ก็จะประมาณนี้นะคะ ค่อนข้างประมวลผลได้ไว ตรงจุด ไม่ค่อยมีพลาดนะคะ ตัวนี้ ใช้งานได้ทั้งใน Apple CarPlay สามารถเปิดผ่านแมปผ่าน Apple CarPlay ก็ได้ค่ะ การใช้งานสองหน้าจอ ดูแมปไปด้วย ดูทีวีออนไลน์ไปด้วย พร้อมๆกันแบบนี้ได้เลยการใช้งานจะเสถียรนะคะ จะไม่หน่วงไม่ช้า แวะมาดูอันนี้กันดีกว่านะคะ ในส่วนของการใช้งานหน้าจอในช่วงเวลาตอนกลางคืนแสงน้อยอะไรอย่างเงี้ย เราสามารถเปิดเพลงไปแล้วเราก็ปิดหน้าจอได้ไม่ให้แสง แยงตาขณะขับรถหรือว่าจะเพิ่มแสงลดแสงได้ปกติเลย อันนี้จะเป็นโหมดปรับแต่งเสียง DSP นะคะ ก็ จะมีมาให้ใน จอ Android ของเราเลย เสียงลำโพงจะไพเราะขึ้นมีมิติน่าฟังขึ้นแน่นอนค่ะ ตัวนี้ สุดท้ายแล้วนุกแนะนำให้ลูกค้านะคะ เข้ามาได้ลองสัมผัสแต่ละสเปคนะคะ เพื่อการใช้งานที่เหมาะสมกับตัวคุณลูกค้าเอง แนะนำให้มาลองเล่นแล้วลูกค้าจะตัดสินใจได้ง่ายขึ้นสำหรับวันนี้การรีวิวก็ยาวซะเหลือเกิน สนใจก็ติดต่อทักแชทได้เลยจ้า